ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะครับ ได้ขับแคมรี่ทะเบียนสวย last minor change สีดำทะเบียน 90 แบบนี้นะครับ คันนี้เลขไมล์แค่แสนกว่าๆนะครับ แล้วก็ได้ปี 17 นะ 17 ปลายปีโฉม last minor change ฟังก์ชันครบครบภายในหรูหราระดับผู้บริหารนะครับ ป้ายแดงอ่ะ1.4 ล้านตอนนี้นะครับ 559,000หรูหราระดับผู้บริหารนะฟังก์ชันครบครบแบบนี้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะเป็นโฉม last minor change แล้วเบาะจะสีนี้สีน้ำตาลส้มแบบนี้นะครับทางด้านหลังมีแอร์หลังนั่งสบายระดับผู้บริหารนะครับมีม่านไฟฟ้าหลังมีม่านข้างใครอยากได้แคมรี่สักคันนะผมแนะนำคันนี้เลยนะครับรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองผ่อน 9,000 กว่าบาทขับแคมรี่ทะเบียนสวยแบบนี้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือ2แคมรี่มือ 2 ทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 1 เสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีนะครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่สุดในย่านนี้เรามีอัลติสมีแคมรี่นะรวมๆกันประมาณ 60 คัน แล้วก็คันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยและน่าสนใจนะแคมรี่ทะเบียนสวยๆ 1กไก่ฐอนฐาน 90 นะครับได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะ ทะเบียนแบบเนี้ยทะเบียน 90 ทะเบียน 2 ตัวแบบเนี้ยเลขสวยแบบเนี้ยเขาขายกันหลักหมื่นนะครับแต่เราให้ติดรถไปเลยนะ ใครซื้อรถคันนี้ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลย ใครกำลังสนใจนะครับ Camry Altis นะติดตามช่องผมไว้นะครับ สามารถกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือแชร์ให้เพื่อนๆนะครับที่กำลังสนใจ Camry มือ2 Altis มือ 2 อยู่นะครับเพื่อจะได้เป็นตัวเลือกนะครับที่ดีให้กับพี่ๆทุกท่านนะคันนี้นะครับ Camry 2.0 รุ่น G ปี 2017 ปลายปีนะครับเป็นโฉม last minor change เป็นเบาะสีน้ำตาลส้มแล้วนะครับได้เบาะสีน้ำตาลส้มดูแลทำความสะอาดง่ายๆนะคอนโซลสีดำตัด Kevlar ไม้ ดูหรูหรานะครับรถหรูระดับผู้บริหารแบบนี้ทำไมมันถึงน่าใช้ต้องบอกเลยว่าช่วงล่างเขาดีนะครับภายในออปชั่นนะครับดีๆ จัดหนักจัดเต็มนะครับขับไปไหนมาไหนนะครับวิ่งไกลวิ่งใกล้สบายนะครับช่วงล่างดีมี cruise control ให้แล้วนะครับในเรื่องของด้านหลังมีแอร์หลังนะมีม่านไฟฟ้าหลัง เบาะใหญ่นั่งสบายนะครับหรูหราระดับผู้บริหารนะตอนออกป้ายแดงเนี่ย1,399,000นะครับประมาณเกือบ1.4 ล้านนะตอนนี้เราขายเพียงแค่ 559,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะครับตอนนี้ผ่อน 9,000 กว่าบาทเราไปผ่อนยาริสเอทีฟอาจจะยังไม่ได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ได้แคมรี่นะครับรถหรูที่ราคาตอนออกป้ายแดง1.4 ล้านไปใช้งานได้เลยคุ้มค่าคุ้มราคาผ่อน 9,000 กว่าบาทนะครับด้านหน้าโฉม last minor change นะครับจะดูปรับให้ดูโค้งมนนะดูทรงเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ความสันเหลี่ยมคมมันจะน้อยลงนะสำหรับโฉม last minor change แบบนี้ ทะเบียนก็ให้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับทะเบียน 90นะครับโคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับแล้วก็มีไฟ daylight ให้แล้วนะครับเซ็นเซอร์มี 6 จุดเดิมๆโรงงานนะครับหน้า 2 หลัง 4 ด้านล่างมีชุดไฟตัดหมอกให้นะกันชนหน้านะเป็นโครเมียมตัดกับเป็นสีเขาเรียกว่าดำ piano black นะดำออกเงาๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้สันเหลี่ยมคมสวยๆนะครับรับประกันซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับคัดเกรด A ให้แล้ว ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายอ่ะให้ดูด้านข้างนะครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทยางนะได้ยางมิชลินนะครับนี่ยางมิชลินไพเมซี่นะครับอันนี้นุ่มเงียบนะครับเป็นสเปคนุ่มเงียบได้ล้อแม็ก16 นิ้วนะครับมี ดิสเบรกให้แล้วทั้ง 4 ล้อ เดี๋ยวผมเช็คปียางให้ แต่ดูสะพานยางนี่เหลือเยอะนะครับ ใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลย นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเช็คตรงนี้ดู ยางได้เป็นปี 21 นะครับ ก็ใช้งานอีกสัก 2-3 ปีสบายๆ กระจกหน้าของเดิมของแท้นะครับของ Toyota นะครับ กระจกพับข้างแบบปรับไฟฟ้าได้นะ ปรับเป็นออโต้ก็ได้ หรือจะปรับเป็นไฟฟ้าปกติก็ได้นะ สามเหลี่ยมคมด้านข้างสวยๆเลยนะครับ สีดำตัดกับโครเมียมต้องบอกเลยว่าในราคา 559,000 เนี่ย ผมว่าคันเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคา เป็นอันดับต้นๆของบริษัทเลยนะ ทะเบียนสวย 90 ถ้าใครไม่ชอบเลข 90 นะ มีทะเบียนอีกคันหนึ่งคือ 80 นะครับ ราคาเท่ากัน แต่คันนี้ไมล์จะน้อยกว่าหน่อยนะ คันนี้เลขไมล์ประมาณ 140,000นะครับ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับ ใครอยากได้แคมรี่คันนี้ครบจบอย่างแน่นอน เซ็นเซอร์ท้ายมีให้ 4 จุดนะ ไฟท้ายเป็น LED นะครับ โครเมียมลากยาวจากซ้ายไปขวานะครับ สามารถเปิดท้ายเป็นตัวล็อกไฟฟ้าแบบนี้ได้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ โครงสร้างทางด้านหลังกัน นี่หัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยแกะเลยนะ น็อตท้ายฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยแกะ ขันไขขยับนะครับ อ่ะซีลซิลิโคนนะฮะสปอตเมนอาร์คต่างๆ ไฟหลังแท้เดิมนะของไทโคอิโตะแบบนี้ Made in Thailand นะครับ ด้านบนนะไม่มีรอยทำสีด้านหลังนะครับรูระบายอากาศไม่มีรอยเคาะ ไม่มีรอยโป๊ไม่มีรอยทำใหม่ ไฟฝั่งนี้ก็ของแท้ของเดิมแน่นอนนะ ใครอยากได้แคมรี่สักคันคันนี้ให้มันเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เลขไมล์ประมาณ140,000นะ เหมือนจะเยอะแต่จริงๆมันไม่เยอะนะ มันใช้งานปกตินะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าป้ายแดงโอ้โหเกือบ 70%นะครับ ป้ายแดง1.4 ล้านนะ ตอนนี้ 550,000นะครับ 559,000นะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับ คานหลังตรงๆ ไม่มีพ่นทับ ไม่มีทำใหม่ พรมสักหลาดอยู่ครบๆอ่ะ นี่ครับ อีกหนึ่งจุดที่ผมชอบนะของแคมรี่มีตัวเกี่ยวแบบนี้นะด้านหลังนะครับ ล้อสำรองคือมือแม่แรงไม่เคยใช้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าอ่ะคันนี้เดิมๆนะครับ จากโรงงานไม่เคยใช้นะล้อสำรองนะครับอ่ะใครเรามองหาแคมรี่นะครับ คันนี้เป็นหนึ่งคันที่ผมเชียร์นะ ผ่อน 9,000 กว่าบาทนะครับ ได้แคมรี่หรูหราระดับผู้บริหารแบบนี้ เอาไปขับเสริมบารมีนะครับ ขับไปไหนคนก็เกรงใจนะครับ เป็นแคมรี่นะครับรถออกป้ายแดงล้านกว่าบาทอ่ะให้ดูนะเดินห่างมา 3-4 เมตรนะครับ ให้ดูสันเหลี่ยมคมของตัวรถนะ สวยๆเลยนะครับกุญแจรองรับแบบ Smart Entry คันนี้เป็น 2.0 รุ่น G นะครับ เราสามารถพกกุญแจไว้ในตัวเราเดินแตะปุ๊บมันเปิดให้เลยนะครับ ภายในโหหรูหรานะครับหรูหราสะอาดสะอ้านมากๆนะภายในนะจะถูกตกแต่งด้วยสีดำนะตัดกับเคฟล่าไม้แบบนี้กระจกเป็น all auto แล้วนะครับ ที่ เบาะนะครับสามารถเมมเบาะไฟฟ้าได้นะครับสองอันนะสองจุดอาจจะเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนั่งนะครับ แล้วก็รถคันเนี้ยมันเหมาะกับครอบครัวเลยที่มีลูกนะครับ หรือมีผู้สูงอายุพอนั่งหลังอะนั่งสบายนะแคมรี่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะนั่งหลังมันนั่งสบายกว่าข้างหน้านะครับข้างหน้าเนี่ยลายเคฟล่าไม้แบบนี้ ครับกระจกนะระบบการลื่นไถล BSM มีให้นะครับ การ มี push start ให้นะครับแอร์แบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปสตาร์ทให้ดูดีกว่า มา นี่นะครับ ชึ่งเดียวติดนะครับแอร์เย็นนะครับแน่นอนนะสำหรับโตโยต้านะครับหายห่วงได้นะเรือนไมล์เป็นดิจิตอลแล้วคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับไมล์จะอยู่ประมาณ 144,000นะ ถ้าเป็นทะเบียน 80อ่ะ147,000นะครับแล้วก็แอร์นะเป็นดิจิตอลออโต้นะครับปรับแยกฝั่งได้นะซ้ายขวาตรงนี้มี power outlet ให้แล้วนะครับนี่มี power outlet ให้นะครับ USB AUX นะครับมีให้เกียร์เป็นเกียร์ถุงแบบนี้ขั้นบันไดนะที่วางแก้วน้ำหรูหราแบบนี้เลยที่สำคัญมีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายให้ด้วยนะนี่ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนะครับเอา iPhone เอา Android มานะครับสามารถได้เลยนะครับสามารถชาร์จได้ข้างบนเป็นวัสดุบุนุ่มลายเคฟลาไม้สีดำความปลอดภัยละแอร์แบ็กมีให้7ใบคู่หน้านะแล้วก็เสา A แล้วก็ขาคนขับตั้งหลังอีก2นะครับนี่เบาะนะครับสภาพโคตรดีนะอันนี้เป็นรถนายนะรถหรูระดับผู้บริหารที่บริษัทญี่ปุ่นเขาเช่าใช้นะครับเบาะผิวสัมผัสแบบ soft touch นุ่มๆแบบนี้นะเก๊ะใหญ่ๆนะโหใส่แบบของได้เยอะเลยนะครับหรูหราระดับผู้บริหารนะครับในราคา 500,000 กว่าบาทราคาเท่าอีโคคาร์นี่ที่สำคัญตรงนี้เป็นตัวปรับเรือนไมล์ใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายเนาะแล้วก็ตรงนี้มี cruise control ให้แล้วนะมี cruise control ให้แล้วนะครับกระจกก็ปรับแบบออโต้ได้นะครับสำหรับที่ปัดน้ำฝนขออภัยนะปรับแบบออโต้ได้นะมีที่เมมแบบนี้ด้วยนะใช้งานสะดวกหรูหราระดับผู้บริหารนะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังอีกหนึ่งจุดเด่นนะของ Camry คือด้านหลังนั่งสบายโคตรๆนะครับนี่ใครมีครอบครัวที่แบบมีสัก 2-3 คนนะ นั่งหลังนะครับสบายเลยแบบนี้เห็นไหมครับนี่มีที่วางแขนนะครับมีแอร์หลังด้วยเดี๋ยวเข้าไปนั่งหลังให้ดูมีแอร์หลังแบบนี้นะข้างหลังเย็นทั่วถึงอย่างแน่นอนนะครับนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเบาะสภาพดีมากนะเป็นผิวสัมผัสแบบ soft touch สามารถปรับนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังจากข้างหลังได้เลยนะเบาะเป็นไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ นั่งสบายนะผมแล้วก็ที่สำคัญรถหน่วยงานมันดีกว่ารถบ้านตรงที่มันไม่มีเจิมแน่นอนนะครับเขาห้ามเจิมนะครับไม่มียันไม่มีเจิมนะด้านบนสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับแอร์แบ็กข้างหลังมีให้อีก2จุดคือตรงนี้นะเป็นแอร์แบ็กให้นะครับนี่มีที่วางแขนที่วางแก้วน้ำแบบนี้เลยนั่งสบายนะเข่าไม่ติดหัวไม่ติดต้องบอกเลยว่าไปไหนมาไหนนะครับเราคิดถึงคนนั่งหลังเนาะเราอาจจะเป็นพ่อแม่ผู้สูงอายุนะครับหรือลูกเรานะนั่งหลังสบายแน่นอนที่สำคัญมีตรงนี้ นี่มีม่านด้วยนะมีม่านหลังนะครับตรงนี้เป็น manual นะซ้ายขวาเป็น manual นะครับแต่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นออโต้ถ้าเรานะครับขับ จน central lock มันทำงานนะครับเหยียบประมาณสัก 15-20 เนี่ยตรงนี้จะมีม่านไฟฟ้าปุ๊บขึ้นมาเลยเห็นไหมครับมีม่านไฟฟ้าอยู่ข้างหลังนี้นะตรงนี้ข้างหลังก็จะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะ เปิดแยกได้นะครับ ใครกำลังมองหานะครับแคมรี่สักคันนะคันนี้เป็นหนึ่งคันนะครับที่ผมเชียร์นะทะเบียนมันสวยนะทะเบียนมันก็เป็นหมื่นแล้วนะครับทะเบียนเนี่ยเขาขายกันตลาดนอกเนี่ยก็เป็นหมื่นแล้วนะครับภายในหรูหราคนขับนั่งสบายคนนั่งหลังก็นั่งสบายนะครับหรูหราระดับผู้บริหารราคารถจากป้ายแดงไปเกือบล้านนี่ครับหัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบๆนะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับสปอตเม็ดอาร์คต่างๆ ครบสมบูรณ์นะครับ ไม่มีทำสีใหม่นะ ใครอยากได้แคมรี่นะครับ รถหรูหราระดับผู้บริหารในราคาอีโคคาร์นะครับ500,000กว่าบาทนะครับ แนะนำคันนี้เลยทะเบียนสวยทะเบียน 80 แบบนี้ นี่นะครับ สนใจคันนี้นะ สามารถโทรหาผม 0659513374 นะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้ผมเป็นผู้จัดการที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เพชรยนต์คัดรถมือ 2 คุณภาพเกรด A รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์ก็ไม่ ใครลังเลนะครับ ว่าซื้อได้หรือเปล่านะครับ ลองปรึกษากันได้นะ ผมยินดีให้คำปรึกษาไม่คิดตังค์นะครับ ค่าปรึกษา add ไลน์ ID PEK152 นะครับ หรือโทร 0659513374หรูหราระดับผู้บริหารในราคา Eco Car คันนี้นะครับ สวยครบจบนี่นะครับ สปอตเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับนี่ นะสวยดูดีดูพรีเมียมนะขับไปไหนนะครับ ต้องบอกเลยว่าเสริมบารมีอย่างแน่นอนนะแล้วก็นั่งสบายไปกันนะครอบครัวนะครับก็ต้องแคมรี่นะครับ 2.0 เครื่องเบนซินนะ maintenance ถูกๆนะครับ ไม่จุกจิกไฮบริดเนี่ยผมบอกนิดนึงนะครับ ที่บ้านผมใช้รถไฮบริดนะครับปั๊มเบรก ABS เสียนะมันเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ข้างละ 90,000นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระบบ เบนซินแบบเนี้ยมันจะไม่มีอยู่แล้วนะครับ นี่รถมันผลิตปลายปี 17 นะครับรถผลิตปลายปี 17 แผ่นเพลทบอกไว้นะครับหัวน็อตคมๆนะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับรีวิวให้พี่ๆดูนะครับละเอียดนะครับเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับรีวิวโดยเป็กนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมานะครับซื้อรถแล้วผมสบายใจได้ไว้วางใจได้อย่างแน่นอนคันไหนซื้อไม่ได้นะ ผมไม่เอามาถ่ายให้ดูนะครับแอบกระซิบบอกนะครับเรานะครับคัดรถมือสองแค่เกรด A เข้ามานะแต่เกรด A มันก็จะมีคันที่คุ้มนะครับแล้วก็คันที่คุ้มโคตรๆนะครับคันที่ผมเอามาถ่ายผมก็จะคัดคันที่มันคุ้มที่สุดให้นะครับรถเนี่ยอ่ะผมยกตัวอย่างเลยว่า อย่างอัลติสเนี่ย1.6 รุ่น G ปี 18เนี่ยครับมันมีแบบ 20-30 คันใช่ไหมครับเวลาผมจะนำเสนอลูกค้าของผมผมก็จะเสนอคันที่ผมเช็คแล้วอะครับมันชัวร์ที่สุดอ่ะแบบนี้ให้ดูนะครับมาเรื่องแคมรี่เรากันต่อครับด้านหน้าเปิดสบายนะครับมันมีโช้คให้นะครับเปิดโช้คขึ้นไปได้เลยนะครับแบบนี้สะดวกนะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับสามารถ maintenance เองได้อย่างง่ายดายหัวน็อตนะครับคมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับเลยนะครับเบ้าโช้คต่างๆไม่มีสนิมกินนะหัวน็อตตรงนี้ไม่มีสนิมกินนะครับสวยๆเลย mark สีต่างๆยังอยู่ครบๆนะแล้วก็นี่ตรงนี้นะครับคาน หัวน็อตคานหม้อน้ำนะครับอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนสติ๊กเกอร์ข้อระวังอยู่ครบๆรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนี่ครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะตรงนี้นะครับเป็นที่หลายๆหลายๆท่านเขาจะกังวลกันอันนี้นะครับไม่มีรอยสนิมนะครับ mark สีต่างๆอยู่ครบๆเครื่องยนต์ dual เครื่องยนต์ VVTi W นะครับเป็นตัวเนี้ยก็คือโอ้ผลิตออกมาหลายปีมากนะบานเบิร์นะอะไหล่บานเบิร์นะทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับนี่ด้านบนนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆคันนี้ผมฟันธงนะรถสวยซื้อได้นะครับเสียงเครื่องยนต์ปกติอันนี้สตาร์ทให้ดูอยู่นะใครอยากได้แคมรี่สักคันนะครับผมแนะนำเลยคันนี้ทะเบียนสวยด้วย Camry 2.0 รุ่น G ปี 2017 ปลายปีนะครับโฉมรัด minor change เบาะสีส้มนะครับเบาะสีน้ำตาลส้มแบบนี้ เลขไมล์144,000 นะครับ เฉลี่ยใช้งานต่อวันก็ประมาณสักวันละ 60 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ 60-70 โลไม่เกินนี้นะครับ คันนี้ 559,000 ฟรีดาวน์นะครับ จะผ่อนประมาณสัก 9,600 ประมาณนี้นะครับ สนใจก็เดี๋ยวผมพาจัดไฟแนนซ์ได้นะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ สนใจคันนี้ add ไลน์ ID PEK152 นะครับ หรือโทร 0659513374 ครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยพร้อมใช้หรือรถเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ